ดูต้นไม้ต้นนี้นะคะเพื่อน น่ารักไหมคะ ถ้าเป็นบ้านเราเนี่ยเด็กๆมาเล่นขายของมาเล่นกัน นะคะ เนี่ยสวยค่ะแต่ลมแรงค่ะวันนี้ลมแรงมากค่ะพี่ ต่อไปเขาก็จะมีดอกนะคะอันนี้นะ จำไม่ได้ค่ะว่าต้นอะไรนะ แต่มีดอกสวยค่ะดอกสีขาวนะ เดี๋ยวนกจะพาไปดูดอกไม้นะ ดอกไม้ที่ใบกินได้ นี่นะคะเพื่อน บ้านเราไม่ทราบมีหรือเปล่า ต้นนี้นะคะจะกินได้นะคะ ยอดอ่อนใบอ่อนเขานะคะกินได้ เอาไปใส่ซุปใส่ก๋วยเตี๋ยวอะไรประมาณนี้นะคะ โน่นค่ะเห็นไหมคะเห็นไหมเอ่ย เหลืองอร่ามค่ะ บางครั้งช่วงต้นอ่อนๆเนี่ยนกก็มาเก็บไป ไปใส่ซุปนะคะทำแกงจืดทำอะไรประมาณนี้นะเพื่อน เห็นไหมคะเหลืองเหลืองไปหมดเลยค่ะ คือตอนนี้เขาเริ่มแก่แล้วนะ เดี๋ยวนกจะพาไปดูอ่ะ ป่าต้น mustard green หรือมัสตาร์ดนะคะ ต้นสูงมากค่ะ เป็นดอก อ่า อะไรอ่ะ บ้านเราก็ ดอกดาวกระจาย อ่า อะไร ทานตะวันอะไรประมาณนี้นะคะ กินได้นะคะ ใบยอดเขานะคะ ยอดอ่อนนะคะ ต้นอ่อนนะ ขึ้นใหม่ๆกินได้ นี่เลยค่ะ mustard green หรือมัสตาร์ดนะคะเพื่อน เนี่ยนะ ดูต้นเขานะคะ เนี่ย พวกนี้กินได้ทั้งหมดนะคะเนี่ย ทั้งดอกสีเหลือง ดอกสีม่วงเนี่ย ขาวม่วงเนี่ยนะคะ พอดีช่วงต้นข้อนอ่อนนกไม่ได้มานะคะ พอเผลอแป๊บเดียว โอ้โห โตสูงกว่านกอีกค่ะ บางต้นนะ นกสูงร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบเซนนะคะ ไม่ใช่ร้อยห้าสิบเมตรนะเพื่อน โอ้ย สวยมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ เยอะแค่ไหนดูเอาเพื่อนๆ ว้าว สวยมากเลยค่ะ แต่ mustard green ก็ยังมีให้เก็บได้นะคะ เพราะว่า ช่วงล่างๆเขาก็ยังมียอดอ่อนยอดอะไรอยู่นะคะ โอ้นี่สูงกว่านกเลยค่ะเพื่อน นกแค่จะพามาให้ดูว่าป่าของเขาเนี่ย มันใหญ่แค่ไหนนะคะ กว้างใหญ่มากค่ะ นี่ต้นอ่อนๆยังมีเหลือให้เก็บได้นะเพื่อน ทางโน้นค่ะ สีเหลืองทางโน้นก็คืออ่าเป็นประเภทสีดอกสีเหลืองนะคะ mustard green นะคะเพื่อน สีเหลืองทั้งหมดนั่นคือใช่เลยนะคะ สูงสูงสองเท่าเลยค่ะ แต่นั้นเขาจะแก่เร็วนะ แต่ตรงนี้จะเป็นสีเหลืองอ่อนนะคะเพื่อน เดี๋ยวนกก็จะเดินกลับแล้วนะคะ ก็ มีไหมเพื่อนชมประมาณนี้นะคะเพื่อน ให้มาดูว่า เขาสูงกันแค่ไหนนะคะ ต้นไม้ดอกไม้นะ ดอกไม้กินได้นะ โอเคนะคะ ขอบคุณค่ะเพื่อนที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ สวยไหมคะ นี่คือดอกไม้ป่านะ เป็นเขาเป็นเครือเข้าไปนะคะ